เมื่อผมกำลังเอาซันติโนมาเล่นขำๆฮะ แล้วผมเจอผู้ชายใส่ชุดแต่งงานแบบตึงๆฮะ เรามาดูกันว่าผมจะสามารถชนะเขาได้หรือเปล่านะทุกคน ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคน แล้วเราไปกัน เอาละครับ โรงงานเหมือนกับจะมีคน <laughs> เห็นตัวเดียววิ่งนะ น่าจะอยู่คนเดียว เสพผมละโดนผมผีหลอกแน่นอนนั่นไงพี่ไปดูละปั๊บปั๊บปั๊บปล่อยผีไปก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยหลอก อุ้ย มันมีหลายตัว ผีหลอก ปัง <laughs> ผีหลอก อุ้ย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 ผีหลอก ไปละ มีตัวเติมมาครับ ปั๊มยาทันไหมเนี่ย ไม่ทัน ผีหลอก ผีหลอกหัวแตก <laughs> สวย
Double kill.
เมื่อกี้มันกับจะมีตัวใช้ เอ เค เอ็ม ด้วยเนี่ย ประเด็น มันน่าไปอยู่แถวๆนี้แหละ มันจะไปไหนสักที่อ่ะ อุ้ย มีตัวขี่รถมาครับ อุ้ย เสียวขาวนี่มันชุดไอตัวผู้ชายใส่ชุดแต่งงานนี่
พบศัตรูแล้ว
ยิงสวนมาครับ อืม โดนคนละนั้นเหมือนกัน <laughs> โดนคนละนั้นเหมือนกันทำให้มันกับผมเจ็บกว่าวะเนี่ย ไอตัวผู้ชายใส่ชุดแต่งงานเนี่ย ผมเห็นตั้งแต่ตอนอยู่ในห้องเครื่องแล้วนะ ผมว่าผู้ชายคนที่เล่นแบบผู้ชายแต่งใส่ชุดแต่งงานผู้หญิงนะ ผมว่าน่าจะตึงอยู่นะ สเต็ปเขาน่าจะดีอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมลองไปวัดสเต็ปกับเขาสักหน่อยว่าสเต็ปใครจะตึงกว่ากัน <laughs> เอ้า อุ้ยเขายิงกับคนถือ เอ เค นี่หว่าคนละตี้กันนี่ ดูซิว่าจะตึงกว่าผมไหมผมไอหยอดตุ๋ย <laughs> ดูซิว่าจะตุ๋ยเขาได้ไหมอุ้ย มันยิงกันแล้ว เอาว่า เอาว่า อุ้ย
Triple kill.
อา ยูโค อายูโค อายูอะไรวะเนี่ย อายูโอคุยเมื่อกี้เราจะไม่ผิด ชื่อโคตรตึง <laughs> ผมว่าตัวนี้มีลงมาแก้แค้นแล้วนะนะไปเดี๋ยวผมจะลองไม่ไปไหนอะแต่ผมขอเก็บของไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะอยู่โรงงานนี่รอมานะฮะ ลองมาเอาคืนอีกสักรอบนึง ลองวัดกับมันสักตั้ง มาแล้ว มันจะมาลงมาหรือยังวะ ผมรอตั้งนานแล้วนะ
ไปตรงนั้น
ไม่มาแฮะ สงสัยน่าจะไม่ลงแล้วเนี่ย เอ้ามาแล้วตัวหนึ่งเฮ้ย ทำไมคุ้นๆเรา ทำไมคุ้นๆ วางผีหลอก จ่าเอ๋ จำปาใช่ปะ <laughs> จำปาแล้วมึงอุ้ยอุ้ยมาแล้วผีหลอก เอาเอายิงลงคมกิบ เอาเอา เห็นผมไหมฮีบ้ามันมาแล้วอะ โอ้ยอุตส่าห์หลบหลังกล่องฮะยังโดนอยู่เลย เอาเรื่องจัดเลยตัวนี้โอ้โห เดี๋ยวเราดูเพื่อนชุบเรานะเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกตั้งหนึ่ง มาแล้วครับ ผมลงมาใหม่แล้วนะ แต่ตัวเมื่อกี้ที่มันชื่อ อายุโคโนยน่ะ <laughs> I R U O โคยเนี่ยมันไม่อยู่แล้วนะ มันไม่โชว์ฟีดเลยครับ มันเงียบฟีดมาสักพักนะผมไม่ได้สังเกตว่าเขาตายไปหรือยัง ไม่โดนครับ มีตัวอยู่โคตรไกลเลย สการนี้ต้องมี skin up อย่างเดียวนะ <laughs> skin ธรรมดายิงไม่ค่อยหนุกเลยอะ เงียบจังเลยตายแล้วหรือเปล่าเนี่ย ยังครับยังไม่ตาย เอาดิ อือหือไม่โดน อือหือ โอ้โหยิงไม่โดนจริงดิ ผีหลอก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผีหลอกจ้า มาห้าคิวแล้วครับ เก็บของดีกว่ารีบไปดีกว่า วงมาละโคตรเจ็บเลย โอ้ยวงโคตรเจ็บเลยอันดับต่อไปต้องไปขี่รถนะ เหมือนกับจะมีรถอยู่ไกลๆฝั่งนู้นอยู่คันนึง ไปดีกว่าฮะ ตอนนี้คนเหลืออยู่สิบหกคนหูย แต่ตัวผู้ชายใส่ชุดแต่งงานนะอยู่อยู่ไหมเนี่ย <laughs> ฟีดไม่โชว์ชื่อเขามาสักพักหนึ่งแล้วนะ น่าจะตุยก่อนแล้วมั้งเนี่ย ไปครับโอ้โหวงแรงมากเลย ต้องรีบเข้าวงนะ ถ้าฝืนเข้าช้ามีหวังตุยแน่นอนครับ วงอยู่ข้างหน้าเรา เอ้ามีคนยิงกันใช่ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เกือบหลบเกือบล้มแต่กลับมาได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีตัวอยู่บนบ้านครับ เกือบตายแต่กลับไม่ได้ตีลังกาด้วยเมื่อกี้ เสียงใครเดินเอ้า เอาดีมามาสวนคนละแม็ก เอาดิเอาอยู่ไหมมันเข้าวงไปแล้วครับ อุ้ยมันวัดกับใครวะเนี่ย
ยาให้เราหน่อยเราไม่มียา
ฮะ เบอร์ไหนเนี่ย
ยาให้เราหน่อย
โอ้โหดาวเพื่อน เดี๋ยวเราชุบให้แล้วกันมีเหรียญตั้งแปดร้อยเหลือเฟือครับ เอาไม่ใช่แปดร้อยหกร้อยหรอ <laughs> ตาพาดมัว โอ้โหตายเลยไปดีกว่าขี่รถเข้าวง
อยู่เรา
โอ้ย วงเล็กมากแล้วครับ น่าจะผ่านไปได้อยู่นะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเจ็บ เจ็บมาก ตายละ <laughs> อย่าเพิ่งยิงนะ โอ้ยเกือบตาย ครึ่งหลอดแล้วครับ เอ้ามีคน ลั่นหัวตึงๆ <laughs> ไม่โดนหัวสักเม็ด โอ้มันสวนว่ะมันสวน มันก็ลากหัวเหมือนกันนี่หว่า เอาเอามันชาร์จมันชาร์จผีหลอก เอามันหลอกผมแล้วสรุปมันหลอกผมแล้ว โอ้ยติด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 เอาไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยมีตี้มาแจมนี่หว่าเอาเอาดิเอามันตายก่อนผมด้วย โอ้โห เรียบร้อยฮะ <laughs> แล้วเราก็หมดตี้ครับ <laughs> ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย